กราบสวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคนะครับแล้วก็วิธีการต่างๆนะสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับงบแค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับวันนี้นะครับ มาครับ งบแค่ 2,000 บาทจะทำกำไรได้ยังไงนะครับวันนี้ผมขอ เริ่มกันเลยนะครับที่ห้อง SA นะ โอเคครับมาผมขอเลือกห้องก่อนเลยแล้วกัน เทคนิคง่ายๆนะครับเลือกห้องไหนก็ได้ที่เป็นปิงปองนะครับผมขอจัดไปห้องนี้แล้วกัน ไหลแล้วก็ตัดมาเป็นปิงปองนะครับ โอเคตอนนี้นะครับผมจะต้องวางลงไปนะ รอบนี้ผมขอวางลงไปเลยแล้วกันนะครับที่ banker นะครับ เพราะว่าไพ่นะเพิ่งตัดแบบนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นที่ banker แหละนะครับจัดไปแล้วกัน1ไม้ครับ โอเคมาเปิดไพ่ครับกำไรนะครับผมจะไม่ขอมากมายครับผมขอแค่กำไรนะครับ2ไม้3ไม้พอแล้วนะครับต่อวันนะวันหนึ่งก็เล่น2รอบก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับไม่ใช่น้อยๆนะ อันนี้สำหรับงบ 2,000 บาทนะครับถ้าหากว่ามีงบเยอะสักนิดนึงก็สามารถทำกำไรได้เยอะกว่านี้ครับ โอเค มาครับ จัดกันต่อนะครับสำหรับไม้นี้นะครับ ไม้นี้ครับผมจะขอวางลงไปที่ player แล้วกันนะครับตัดสลับไปเลยนะครับเพราะว่า ดูเข้าแล้วก็ดูอะไรหลายอย่างนะครับก็ มีสิทธิ์มีเสียงนะครับที่จะไปทาง player มากที่สุดนะครับจัดไปครับ หากว่าใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มเล่นหรือว่าไม่อยากจะคิดเองหรือว่าไม่อยากจะเล่นเองนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้นะครับแล้วก็ทักเข้ามาขอกลุ่มผมได้นะครับผมมีกลุ่มนำนะครับใครที่ขี้เกียจจะมาเล่นเองนะครับอยากให้ผมนำให้นะครับได้เลยนะครับจัดไปนะเดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปวิดีโอแล้วกันนะว่าให้ทำยังไงนะครับ ใครที่งบแค่ 2,000 บาทแล้วไม่รู้จะทำยังไงนะมาดูคลิปวิดีโอนี้ผมเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวท่านจะรู้นะครับว่างบ 2,000 บาทก็ทำกำไรได้เหมือนกันนะครับ โอเคเปิดมา6แต้มครับสวยงามครับ สวยงามครับเปิดมาขอขอบขอ7แล้วกันสวยงาม โอเคครับ กำไรมา2ไม้แล้วนะครับกำไรมา2ไม้แล้วนะครับยังไม่ถึง3นาทีบวกมาแล้วนะครับงบ200 บาทตอนนี้กำไรมา300กว่าบาทแล้วนะครับจัดกันไปต่อครับ โอเคครับ มารอบนี้ครับขอวางลงไปที่ player อีกสักหนึ่งรอบแล้วกัน รู้สึกว่าโชคชะตาลิขิตนะครับฟ้าจะประทานให้เรามาที่ player นะครับรอบนี้จัดไปขอสวยๆงามๆนะครับรอบนี้ขอปิดฉากเลยแล้วกันขอไม่เกิน5นาทีนะครับ แค่ไม่เกิน5นาทีนะครับก็ทำกำไรได้แล้วนะครับเวลาเสียนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับให้เรานะ เล่นทบลงไปนะครับ เสีย1ให้ทบเป็น2เสีย2ให้ทบเป็น4ครับ อ๋อ มา กลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับคลิปเก่าๆผมนะครับก็ จะเล่นนะครับไม่ว่าจะได้หรือเสียนะครับผมจะตัดลงทั้งหมดเลยนะครับอัดสดๆนะครับ สามารถเข้ามาติดตามช่องผมได้นะครับ โอเคครับไม่มีแต้มทั้งคู่นะครับมาลุ้นกันใบที่3นี่แหละเว้ยนะครับโอ้โห ฝรั่งโอ้โห นานๆทีครับเจอแบบนี้นะ ไม่มีแต้มทั้งคู่ครับ มาแบบนี้ อย่าไปกลัวมันนะครับจัดไปต่อครับที่ player นะครับรอบนี้วางเหมือนเดิมครับที่150 บาทครับ เป็นไงบ้างครับ เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าได้กำไร3ไม้นะครับก็จะได้กำไรอยู่ที่400กว่าบาทนะหรือว่าใครมีงบมากกว่านี้นะครับอาจจะเพิ่มนะครับ 3,000 บาทนะผมแนะนำนะครับให้วางไม้ละ200 บาทนะครับอาจจะได้อยู่ที่ รอบละ 500-600 บาทนะครับวันหนึ่งก็ได้ 1,000 บาทนะครับ3วันก็คืนทุนแล้วนะครับ อย่างเช่นของผมนะครับก็ต้องทำสัก4วันนะ หรือว่า2วัน3วันนะก็ คืนทุนหมดแล้วนะครับ ทำกำไรได้ง่ายๆเลยนะครับ โอ้โหของผมต้องเปิดได้มากกว่า6นะครับ มาหรือเปล่านะ มากกว่าก็จริงครับแต่มันไม่มีแต้มนะครับ <laughs> มา ไม่เป็นไรครับปล่อยไปก่อนนะครับ จัดไปครับ ตอนนี้นะครับไพ่ดูยากสักนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะปล่อยผ่านก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์มากๆนะครับที่มันจะออกมาทาง banker นะครับงั้นผมจะขอจัดลงไปเลยแล้วกัน โอ้โหผมวางเกินนะครับตอนนี้นะผมวางเกินนะ ผมนึกว่าวางงบ200 บาทนะ200 300นะครับ จริงๆนี่เป็น step 3แล้วนะครับโอ้โห วางไป600 บาทนะครับ จริงๆเราแค่ต้องวางแค่300 บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้กำไรคืนนะ แล้วก็ได้ทั้งกำไรแล้วก็ต้นทุนนะ พูดผิดนะครับ แต่ตอนนี้นะวางเยอะเกินไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าได้ก็ดีแหละนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยสวยงามครับดีนะที่มันออกตรงนี้นะครับพอดีเลย เราวางผิดไปด้วยนะก็เลยกำไรมาประมาณ700กว่าบาทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ อยากจะเข้ากลุ่มหรือว่าอยากจะมา ให้ผมนำเล่นนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับกลุ่มเข้าฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ @mm88 นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะรอตอบทุกคนอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับตัวผมในวันนี้ต้องขอตัวร่ำลากันไปก่อน ก็ ต้องขอตัวร่ำลากันไปก่อน สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องกราบสวัสดีครับผม